รัฐบาลโดยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติประกาศจัดงาน THACCA SPLASH Soft Power Forum 2024 ชวนสายอาร์ตมาค้นหาแรงบันดาลใจ พร้อมทำความรู้จักอุตสาหกรรมด้านศิลปะและด้านการออกแบบครับ สำหรับไฮไลท์ของอุตสาหกรรมด้านศิลปะในงาน THACCA SPLASH ก็คือนิทรรศการนำเสนอผลงานของศิลปินไทยในสาขาต่างๆ เช่น จิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ ภาพถ่าย ศิลปะจัดวาง สื่อผสม สื่อดิจิทัล ต่อยอดสำหรับผู้เข้าชมที่มีความสนใจ ให้สามารถเข้าถึงช่องทางในการพัฒนาทักษะ หรือสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ โดยภายในงานอุตสาหกรรมด้านการออกแบบจะมีการนำเสนอนิทรรศการโครงการ และจัดแสดงผลงานการสร้างสรรค์ ที่จะเป็นตัวแทนจากคนรุ่นใหม่ และจากหลากหลายสาขาการออกแบบ ส่งต่อวัฒนธรรมใหม่ ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญให้ผู้คนมีอิสระในการแสดงออก เกิดการสร้างธุรกิจรวมถึงนโยบายภาษี ด้านการออกแบบเพื่อสร้างแรงจูงใจของเจ้าของโครงการต่างๆ ในการจัดจ้างนักออกแบบภายในประเทศด้วย งาน THACCA SPLASH Soft Power Forum 2024 ที่จะจัดขึ้นวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายนนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะเป็นพื้นที่สร้างโอกาสสร้างแรงบันดาลใจ เติมเต็มพลังและสานความฝันทุกคนให้เป็นจริงตลอดทั้ง 3 วัน สามารถเข้าร่วมได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ